ก็ BTC ในเช้าวันนี้นะครับก็ร่วงนะครับตามคาดเลยนะที่ผมแจ้งไว้ในกลุ่มนะครับบริเวณ 25,000 ถึง 25,200 นะครับไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะลงมากๆเลยนะครับนะมันขึ้นไปยืนไม่ได้เนาะนี่ในกลุ่มผมบอกไว้นะฮะนี่ ต้านนี้เลยนะ ก็ในกลุ่มก็ได้กันไปนะครับโอ้โหคนนี้บวกไปตั้ง 700% นะฮะโอ้โหยินดีด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้เรามาดูจังหวะ BTC ดีกว่าถ้าในแท่งเนี้ยโอเคมันก็อาจจะเป็นการย่อนะครับนะลงมาประมาณไม่ถึงครึ่งไส้ ในภาพ time frame day นะครับนะก็มีโอกาสที่มันจะกลับขึ้นไปยืนได้อยู่นะฮะแต่ตอนนี้เราขอดูตรงนี้ก่อน บริเวณ 24,000 24,300 ถ้ามันกลับขึ้นไปยืนไม่ได้นะฮะก็แนวโน้มที่จะลงต่อนะครับลงมา test แนวรับต่อไปบริเวณ 22,700 นะฮะนะ 22,700 เลยใน time frame 4 ชั่วโมงนะ ถ้าเราตี channel นี้จะเห็นว่าตรงนี้นะฮะนะจะเป็นแนวรับพอดีนะ 22,700 22,800 นะฮะนะแนว rebound ก็ 24,000 นะครับนะ 24,000 แล้วก็ถึง 24,235 นะตีไป 300 แล้วกัน 24,300 นะตรงนี้นะถ้าขึ้นมา test แล้วเกิด อาจจะสังเกตจาก time frame เล็กๆก็ได้ครับสัก time frame 15 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง เกิด shooting star อะไรประมาณนี้เกิดแท่งเทียนกลับตัวนะแล้วก็อาจจะพิจารณาเข้า sell ณจุดนั้นก็ได้นะเนาะก็ประมาณนี้ในแผนของแผน BTC นะแต่ถ้ามันทะลุอีกรอบหนึ่งแล้วก็ sideway ยืนเหนือ 25,000 ถ้ามันเบรกทะลุเราอาจจะเปลี่ยนหน้าไปเป็นเล่น long แล้วกันนะฮะนะ long น่าจะได้เปรียบเพราะว่าเราเน้น follow trend นะเทรดคริปโตเน้น follow trend นี่จะค่อนข้างปลอดภัยหน่อยนะฮะนะ โอเคเราต้องดูสังเกตแท่งเล็กนะครับนะประมาณ15นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะฮะนะแล้วก็ 4 ชั่วโมงไล่ไปตามลำดับนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นเทรนในขาขึ้นอยู่นะเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะ โอเคนะ ส่วน week ก็ยังดูดีอยู่นะครับ week นี้ก็ดูดีอยู่นะถ้าสมมติ week นี้สามารถปิดขึ้นมายืนเหนือ 25,000 ได้ 25,200 เอ๊ะมันมี MA 200นะ 25,800 เนี่ยEMA 200เพราะตอนนี้มันเป็นจุดที่เป็น dead cross เลยนะฮะนะ ถ้าเกิดสามารถยืนเหนือ 25,000 25,500 อ่ะ 25,500 ถ้ามันปิดทะลุยืนได้นะครับ dead cross อาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับอาจจะแบบแตะปุ๊บแล้วก็กลับตัวขึ้นไปเลยก็ได้นะครับในส่วนของ BTC เนาะ ตอนนี้เราก็ยังมองการย่อตัวมันอยู่นะใน week ก็ยังมีพื้นที่ให้ขึ้นนะยังยืนเหนืออยู่ค่า50นะครับนะแล้วก็ส่วน4ชั่วโมงก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะฮะนะก็ยังค่อนข้างดีอยู่นะ ก็ตอนนี้ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่แต่ว่าแนว retest ก็ลองไปจับตาดูอีกทีนะว่ามันจะทะลุได้หรือเปล่าเนาะก็ประมาณนี้นะฮะนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ DXY ด้วยกัน โอเค DXY ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้เพราะว่ามันกำลังใกล้ขึ้นมา test เนี่ยตอนนี้มันเบรกทะลุแล้วนะฮะทุกคน1ชั่วโมงมันเบรกทะลุเส้นแดงนี้แล้วนะซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญที่ผมตีไว้นะฮะนะอยู่บริเวณ 104.200 300 นะฮะนะตรงนี้นะฮะแต่ ขอดูนะโอเค สัญญาณสัญญาณก็บอกให้ buy นะฮะเกิดสัญญาณ buy ขึ้นมาแล้วเนาะRSI ยกตัวเหนือค่า 50 ตรงนี้อันตรายนะฮะนะอาจจะมีการพุ่งกลับตัวขึ้นไปนะฮะตอนนี้ก็ถือว่ากลับตัวขึ้นไปละ ก็ ระวังแล้วกันนะ BTC ก็อาจจะขึ้นไป test แล้วก็เพื่อลงต่อก็ได้เพราะว่าดอลลาร์ตอนนี้ เป็น channel ขาขึ้นชัดเจนนะครับนะในส่วนของดอลลาร์ โอเคตรงนี้ ตรงนี้นะขึ้นมาเป็น trend เป็น trend เป็น flag ขึ้นชัดเจนแล้วนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในส่วน BTC นะฮะโอเคใครอยากได้เหรียญไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ใครอยากเข้ากลุ่มก็สามารถหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะก่อนจากกันวันนี้นะฮะก็มีแอปดีๆนะสำหรับตัวนี้เป็น Bitget นะฮะก็ซึ่งใช้เทรดผมก็ใช้ทั้ง2 2 3แอปเลยนะในการเทรดนะครับนะตอนนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามานะครับถ้าจาก Sniper Shot crypto นะครับจะได้รับส่วนลดถึง 40% เทรดฟิวเจอร์นะฮะใครที่สนใจก็หน้าโปรไฟล์นะแล้วก็จะมีกิจกรรมวงล้อจาก Sniper Shot crypto แยกต่างหากนะครับนะก็ตรงนี้เลยนะครับนี่มีของรางวัลให้มากมายนะฮะนะแล้วตอนนี้ก็มีลุ้นรับนะครับเป็นวงล้ออีกเช่นกัน ฝาก 100 US นะครับเข้าไปเทรดลุ้นรับโบนัสอีก 100 US นะครับแล้วก็มีลุ้นรางวัลนะ Honda Revo นะครับนะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะฮะนะตรงนี้นะครับแล้วเราก็คลิกเข้าไปจับรางวัลเราก็เข้ามาทำการทำตามเงื่อนไขแค่นี้นะฮะเราก็สามารถได้ร่วมเล่นวงล้อแล้ววงล้อมีอะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูฮะ โอเคกิจกรรมวงล้อตอนนี้เหลือ 2 วันนะครับให้ใครสนใจนะครับก็ด่วนเลยนะเหลือ 2 วัน วงล้อนะครับรางวัลใหญ่จะเป็นตรงนี้นะฮะนะสามารถเข้าไปร่วมเล่นลุ้นสนุกได้นะครับนะแต่ต้องเปิดบัญชีก่อนนะฮะนะจากช่องทาง Sniper Shot crypto ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ